สวัสดีครับ 4 ท่านที่เข้ามาครับผม โทษทีครับ ผมกำลังทำอยู่ว่ามาแชร์ ประสบการณ์เลยนะครับ ก็ โอเค ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยนะครับ <laughs> ที่ Hongmin พาซิโอกาญจนาภิเษกนะครับ ผมก็ได้ไป อุดหนุนนะครับ เพราะว่ามีความรู้สึกว่า ท่าทางจะมกรานี่จะถูกล็อกดาวน์ยาวเลยนะครับ เดี๋ยว อันนี้ผมใช้ StreamYard นะครับเข้าเรื่องเลย สำหรับท่านที่เข้ามาดูนะครับ ยังไงเอ่ย นี่ตามนี้นะฮะ ก็คือไปที่ เดี๋ยวผมฟังเสียงนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ เสียงใช้ได้ไหม อันนี้ก็เป็นการ แชร์ประสบการณ์นะครับว่า มัน มีความจำเป็นอย่างไรนะครับ โอเค ใช้ได้อยู่นะครับ โอเค สวัสดีคุณสุชาดาแล้วก็คุณจิรัตน์นะครับแฟนพี่ไทยด้วยนะครับ ผมพิวิทย์นะครับ เนี่ยครับก็ ดูต่อไปอันนี้ก่อนก็ได้ คือให้ดูนะครับว่าเนี่ยเป็นรายการอาหารที่เพิ่งไปทานมาเมื่อตอนเย็นนี้ก็ไปกันทั้งครอบครัวเลย แล้วก็พยายามที่จะอุดหนุนเขานะครับ ซึ่งพอใช้เงินสดเนี่ยก็จะได้ลด 10% คือลดไป 220 บาท หลังๆนี่ผมจะพยายามใช้เงินสดนะครับ เพราะว่าเขาสามารถที่จะนำ เงินไปใช้ไปหมุนได้ทันที หลายๆร้านแล้วก็ ลดราคาให้เลยนะครับ ขอโทษที ยิ่งกินมายังจุกอยู่ อยากจะให้ท่านดูว่าเนี่ยครับ จะทำไง เห็นไหมครับ ขยายได้ไหม ขยายตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ Service Charge เนี่ยครับ มันคือเงินรายได้หลักของพนักงาน หน้าร้านที่เขาไปหารเฉลี่ยกัน ทั้งร้านเลย ไม่ว่าจะเป็น ครัวร้อนครัวเย็นต่างๆนะครับ ผมไม่ได้อยู่ใน เนี่ย ผมไม่ได้อยู่ใน เรียกว่าไม่ได้อยู่ในธุรกิจอาหาร แต่พอจะรู้บ้างว่า Service Charge เนี่ยคือ ส่วนใหญ่แล้ว ร้านอาหารทั่วๆไปที่ผมทราบเนี่ยเขาจะให้เงินเดือนเงินพื้นฐานเนี่ยประมาณหลัก 5,000 6,000 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่เหลือก็เป็น Service Charge ขึ้นอยู่กับแต่ละร้าน บางร้านเนี่ยก็ไม่ได้ให้เงินเดือนด้วยซ้ำไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมด้วยซ้ำ ก็คือได้ตามรายวันวันไหนทำงานก็รับไปเลยนะครับอาจจะรับ 7 วันที 15 วันที แต่คิดตามวันที่ทำงานอันถ้าคุณไม่ได้ทำงานหรือคุณไม่ได้ Service Charge เนี่ยคุณก็พูดง่ายๆคุณก็ไม่ได้เงิน นะครับ ผม ก็ต้องดูนะครับเวลาจะไป สวัสดีคุณศิรินทิพย์นะครับเวลาจะไปเนี่ยเราก็มีความระมัดระวังพอสมควรนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ภาพต่อไปนะฮะนี่ฮะ ภาพนี้ภาพนี้ภาพนี้เนี่ยฮะ ก็พกไปด้วยนะครับที่บ้านผมเนี่ยเขาก็พกไปด้วยมันก็เป็นสเปรย์ฉีดนะครับก็ไปฉีดตามพื้นผิวสัมผัสให้มันมีความสะอาดมากขึ้นนะครับเห็นไหมฮะ นะครับ เงินลูกค้าหมุนเนี่ยอันนี้เรามาดูที่ Hongmin พาซิโอกาญจนาภิเษกนะครับ เนี่ยไปฉีดแล้วเขาก็มีความ สะอาดมากขึ้น นะฮะทำไงต่อ ปึ๊บ นะฮะ หน้านี้ได้ไหมนี่นะครับ โควิด -19 ยังไม่จบนะอันนี้ก็ถ่ายรูปให้ดูที่ พาซิโอ กาญจนาภิเษกนะขอบคุณคุณพนิตาคุณสุชาดานะครับคือพยายาม คนธรรมดามันไปสั่งล็อกดาวน์อะไรใครเขาไม่ได้ใช่ไหมฮะก็พยายามไป อุดหนุนนะฮะให้เขาอยู่ได้ก็บอกเขาเลยตรงๆนะเฮ้ยผมมาอุดหนุนคุณนะ คุณจะได้ผมจ่ายเงินสดนะครับไม่ได้ ร่ำรวยอะไรหรอกแต่ว่าจ่ายเงินสด แล้วคุณจะได้เอาเงินไปเลย แล้วคุณก็ได้เงินสดๆไปเลยนะครับแล้วก็ ไอ้ค่า Service Charge 290เนี่ยเขาก็ไปหารกันไล่ตั้งแต่พนักงานบัญชีพนักงานรับโทรศัพท์นะครับครัวร้อนครัวเย็นนะฮะคนล้างจานคนเช็ดพื้นเนี่ยเขาก็หารกันได้ทันทีเลย อันนี้ให้ดูนะครับว่าก็ใส่หน้ากากอนามัยไป นะฮะอันนี้เพิ่งกินสดๆกันเมื่อกี้เลยนะฮะ เปลี่ยนต่อได้อีกไหม โอเค นี่นะครับหน้าร้านเขาก็มีการให้สแกนแอปไทยชนะนะครับ อันนี้ก็เป็นกระเพาะปลานะครับ ตุ๋นเห็ดหอม350เนี่ยอย่างเนี้ย คุณ Delivery มันก็ไม่อร่อยอ่ะมันไม่ได้ไอ้หม้อดินนะครับ เข้าใจไหมมันไม่ได้หม้อดินตรงเนี้ยนะครับ ต่อไปอันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือแห่กึ้น200 บาทแห่กึ้น200 บาทนะครับ ฝากแชร์ไปให้ Hongmin นะฮะเจ้าของ Hongmin เขาด้วย ผมว่าไม่รอดอะนะครับดูทรงแล้วเนี่ยศบควันที่4นี้ไม่ให้นั่งกิน ที่ร้านชัวร์เลย นะครับแล้วก็น่าจะยันไปถึง สิ้นมกรานู่นนะด้วยความที่ ไป หมกมุ่นอยู่กับ ตัวเลขผู้ติดเชื้อมากเกินความจำเป็น นะครับในความคิดผมนะฮะ อันนี้ก็เป็นเป็ดนะครับเขาเรียกว่าเป็ดย่าง จานนี้ราคา180 บาทเป็ดย่างจานนี้ราคา180 บาทนะครับ อันนี้เป็นเป็ดปักกิ่งนะครับซึ่งเป็นมินิจีนก็คือครึ่งตัวแล้วเขาก็เอาเนื้อไปทำให้ด้วยราคา595 บาท นะครับ ทานที่บ้านได้ไหมก็ได้ Delivery ได้ไหมได้ แต่ Delivery คุณคิด Service Charge ไม่ได้นะ Delivery คิด Service Charge ไม่ได้นะไม่มีร้านไหนที่คิด Service Charge นะถ้า Delivery อันนี้เป็นเนื้อนะเนื้อเป็ด จากการลอกหนังเนี่ย595นะครับ เห็นไหมเนี่ยกลับมานะก็จะน่าจะเป็นเนี่ยรูปเดิมรูปนี้นะฮะ เป็นรูปนี้แล้วกัน น้ำก็30 บาท2ขวด60นะฮะมินิจีน595กระเพาะปลาตุ๋น350เป็ดย่าง180แห้กึนปลาหิมะเนื้อปูจัมโบ้500อันเนี้ยตั้งใจ สั่งและให้เขาคิด service charge แต่ไม่ได้กินหรอกเอากลับมาบ้าน อ้อส่วนก็กินไปนิดนึงนะครับข้าวเปล่า 1 จาน เก๊กฮวยนี้แพงไปนิดนึงเพราะว่าดื่มไปแก้วเดียวเอง49นะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรก็บอกเขา นะสรุปแล้วเนี่ย 2,974 บาท total ผมให้ไป 3,100 เลย ผมให้ไป 3,100 เลยครับให้ไป 3,100 เลยภาพนี้มันไม่ขึ้นมานะฮะอ่ะเดี๋ยวดูภาพนี้ เนี่ยนะฮะ ดูภาพนี้ดีกว่า นี่ จ่ายเงินสดแล้วฮะนี่ให้ไป 3,100 เลย นี่ครับเห็นไหมฮะ แล้วที่เหลือ ทิปไปอีก126 บาทรวมกับ service charge อีก290ก็เป็น300เท่าไหร่ฮะ126 9 11ทด1 2 2 1 3 400รวมแล้วเขาได้ทิปไป400กับ416 บาท นะฮะ416 บาทเนี้ย เท่าที่ผมเห็นนะเอาร้านเนี้ยนะครับ416 บาทซึ่งผมว่าเขาจะได้อีกไม่ถึงไม่กี่วันนี้หรอก ดูทรงแล้ว นะฮะโทษนะฮะเปลี่ยน ดูทรงแล้ว ยันปลายเดือนสิ้นเดือนเนี้ย ไม่ได้ทานแล้วล่ะหน้าร้าน ปิดละดูทรงนะครับผมเดานะ ซึ่งมันโหดร้ายมากนะครับ มันโหดร้ายสำหรับ พนักงาน นี่ฮะ เงินลูกค้าผมเงินผมเนี่ย นะครับ416 บาทเนี่ย ผมไม่ได้มาโอ้อวดอะไรทั้งสิ้นนะฮะคนที่กินแพงกว่าผมเยอะแยะมีไปหมดแต่ประเด็นของผมคือ เงิน416 บาทเนี่ยมันหมุนใครบ้าง มันหมุนคนล้างจานเขาต้องมีพนักงานล้างจาน1คนอย่างน้อย คนเสิร์ฟ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยมีอยู่4คน คนส่งของถูกไหมฮะ คุณต้องมีคนส่งของคนส่งของสดคนส่งคนที่มาทำงานพ่อครัวจานร้อนพ่อครัวจานเย็นพนักงานบัญชีพนักงานรับโทรศัพท์ ทั้งหมดรวมแล้วเนี่ย416 บาทหารในนั้นประมาณ20ชีวิตได้โต๊ะของผม400กว่าบาทวันนี้น่าจะมีเทิร์นสัก20โต๊ะ ก็ได้ประมาณ Service Charge 400คูณ20ประมาณ 8,000 ตกวันนี้น่าจะได้ Service Charge 10,000 ไอ้เงิน Service Charge เนี่ยแหละครับเท่าที่ผมทราบอ่ะมันคือรายได้หลักของพนักงาน นะครับนี่ครับ ขอโทษฮะ เงิน Service Charge เนี่ยคือรายได้หลักของพนักงาน วันนี้ก็ไปทานข้าว Service Charge 800 กว่าให้เด็กให้ทิปเด็กที่ดูแลอีกเป็น100 ใช่ครับ ใช่เหมือนผมเลย นะครับ คุณพนิดาสวัสดีนะครับคุณสุชาดานะครับ คือ Service Charge เนี่ย มันคือรายได้หลักของเขา แล้วถ้าล็อกดาวน์ สั่งกลับบ้าน คุณคิด Service Charge ไม่ได้ คุณไม่ต้องมีคนเยอะเขาก็ลดจาก20เหลือสัก4คน นะฮะเขาลดจาก20เหลือสัก4คนเนี่ย นะฮะเนี่ยร้านเนี่ยนะฮะ Hongmin เนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะพาซิโอเนี่ยนะฮะมีบินใบเสร็จจ่ายถูกต้องนะฮะ เป็นไปตามกฎหมายทุกอย่าง เพราะฉะนั้น ถ้าคุณล็อกดาวน์จนจบเดือน แล้วเขาจะเอาอะไรกิน ถ้าคุณล็อกดาวน์จนจบเดือนเนี่ย พนักงานเหล่านี้เขาจะเอาอะไรกิน วันนี้ทุกวันนี้ที่คุยกันที่มีประกาศอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่มีประกาศอะไรเลยที่ นี่พูดจากใจเลยนะฮะ ที่เป็นนโยบายหรือแถลงออกมาว่าจะชดเชยรายได้ที่สูญเสียไปจากการถูกคำสั่งของรัฐ ปิดสถานที่ต่างๆเป็นการชั่วคราวอย่างไร ผู้ได้รับผลกระทบ ผับบาร์สถานบริการ สระว่ายน้ำอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยที่เขาเป็นคนที่มีรายได้แล้วถูกสั่งปิดเนี่ย รัฐบาลจะชดเชยรายได้เขาอย่างไรเป็นระยะเวลาเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ มีระบบในการ ลงทะเบียนอย่างไร นะครับ เนี่ยครับ แค่นี้เองผมมาไลฟ์ ให้ทราบแค่นี้นะครับว่า มันเป็นอย่างนี้ ดูอันไหนล่ะ ก็ดูไปหมดแล้วทุกอันนะครับ นะครับแชร์อันนี้ได้ไหม ปึ๊บ แชร์นะครับ เนี่ย Service Charge คือรายได้หลัก ของร้านอาหารเลย ของแทบทุกร้านเลยไม่มีร้านไหนหรอกครับเขาจ่ายเงินเดือน พนักงานเป็นหมื่นเป็นแสนไม่มีเลยฮะเขาก็จ่ายหลักพัน แล้วก็ ให้พนักงานได้คอมมิชชั่นจาก Service Charge นะฮะฉะนั้นคุณก็มีหน้าที่ต้องหาให้ได้มากที่สุดเวลาลูกค้า walk in เดินเข้ามานั่งในร้าน นะ มันหมุนกันหลายรอบมากเลย เงินผม400บาทก็ไปหมุนให้คนเหล่านี้เขาก็เอาไปจ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ นะถ้ามกราทั้งเดือนคุณจะล็อกดาวน์จนจบเดือนเนี่ย คุณต้องชดเชยเขาให้ได้ นะครับ แล้วเขาจะเอาอะไรกิน เขาจะไม่มี ตรงเนี้ย แล้วที่ผมเคยได้ยินหลายๆร้านที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ service ให้หน้าร้านหน่อยดูนะครับ โอเคเนี่ยผมเคยได้ยิน หลายๆร้านเนี่ย นะร้าน Hongmin เนี่ยเขายังทุนหนา นะต้องพูดเลยว่าร้าน Hongmin เขายังทุนหนาเจ้าของเขา มีรายได้จากทางอื่นแต่ร้านที่ไม่ได้ทุนหนาเนี่ย แล้วทั้งเดือนเนี่ยแล้วคุณปิดเขา คุณมีมาตรการอะไรในการ ดูแลชดเชยรายได้ ช่วยเหลือนายจ้างมาตรการอะไรในการ ชดเชยรายได้ณวันนี้ปิดไปแล้วนะฮะหลายๆร้านนะครับหลายๆสถานบริการผับบาร์นะครับโอ้โหนั้นคนยิ่งเยอะไปใหญ่ ทั้ง PR ทั้งคนเชียร์เบียร์ทั้ง โอ้เยอะไปหมดอะนะครับ คนรับรถคนส่งของคนครัวคนล้างจาน คือ ผมตั้งคำถามเงี้ยว่า แล้วเขาจะเอาอะไรกิน นะครับ ก็ อ่ะจบแล้วกันผมพยายามมาสั้นๆนะฮะสวัสดีหลายๆท่านที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมฟังเสียงน่าจะโอเคอยู่เพราะว่าตอนนี้ใช้Rode NT USB Mini นะฮะ โอเคเสียงดีอยู่นะฮะ คือธุรกิจที่ต้องใช้ service อะ ต้องใช้การบริการอะต้องใช้มนุษย์ใช้ AI ไม่ได้ธุรกิจที่ต้องมีหน้าร้านธุรกิจที่ต้องพึ่งอยู่กับ ทักษะฝีมือมนุษย์นะครับ มันจะไม่รอดเอานะฮะนี่พูดตรงๆเลยนะฮะที่มาไลฟ์เนี่ยคือ มันจะไม่รอด ลืมไป ฝากนะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์เป็นประสบการณ์ที่มาเล่าให้กันฟังเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย นะครับผมหมุนไปเหมือนเดิมล็อกดาวน์ไม่ยากหรอก จะเปิดใหม่มันยาก นะครับการระบาดรอบใหม่เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะประชาชนกาดตกหรือสบคกาดตกสบคกาดตกหรือเปล่า สบคแก้ปัญหาแรงงานต่างชาติที่เข้ามาโดยผิดกฎหมายไม่มีการตรวจสอบโรคหรือเปล่า สบคมีหน้าที่ ดูแลไม่ให้มีบ่อนโกดังหรือสถานลักลอบเล่นการพนันหรือเปล่า นะครับ แรงงานต่างชาติต้องตรวจสอบไหม นะสถานที่ลักลอบเล่นการพนัน รัฐต้องชดเชยรายได้นะครับผู้ได้รับผลกระทบเนี่ย ผมเสนอเลยอย่างน้อยเนี่ย 50% 1 เดือนถ้าคุณจะปิดเขาทั้งเดือนมกราเนี่ย ถ้าไม่มีรายได้ภาษีจะเอามาจากไหน นะครับ สุดท้ายคุณก็กู้เพิ่ม นะครับ โควิดไม่กลัวกฎหมายหรอก นะฮะ ร่วมมือสู้โควิดลดความเสี่ยงด้วยกันผมก็เอาสเปรย์ไปฉีดนะครับใส่หน้ากากอนามัย ยืนแยกระยะห่างกับคนอื่นนั่งแยกระยะห่าง Service Charge คือรายได้หลัก เงินลูกค้ามันหมุนครับ ทั้งเดือนนะล็อกดาวน์จนจบเดือนนะดูทรงแล้วนะครับ แล้วจะเอาอะไรกิน อันนี้เป็น talking point ต่างๆนะครับสวัสดีพี่รักนะครับภาพเสียงชัดนะครับขอบคุณนะฮะ ก็ใช้ไฟช่วยนะฮะ คุณพนิตานะครับก็ขอบคุณนะฮะที่ช่วยกันอุดหนุนนะฮะ คุณพนิดา ขี้เก๊นะครับอันนี้มิตรสหายกันนะครับ คุณสุชาดานะครับสวัสดีจากลำปางนะฮะ นะครับเนี่ยแหละครับก็มีแค่นี้นะฮะ ดูแล้ว ดูแล้ว ยากนะครับ ดูแล้วยากจริงๆเลย ว่าเดือนนี้ เขาเลี่ยงไม่ใช้คำว่าล็อกดาวน์ แต่ใช้คำว่าควบคุมสูงสุด แต่ผลเนี่ยมันคือการทำให้ คน มีความรู้สึก ในลักษณะที่ รัฐอนุญาตให้ทำอะไรได้หรือไม่ได้ นะฮะ มันมีแนวคิด2แนวคือควบคุมหรือป้องกันแต่โอเคเขาคิดว่าการ ปิดอะไรต่างๆนะมันก็คือการป้องกันโดยการควบคุม นะมันไม่ใช่การใช้การเล่นคำแต่มันเป็น มุมมองหรือทัศนะของคนที่ต้องตัดสินใจในเรื่องนโยบาย ว่าคุณจะสื่อสารกับประชาชนยังไงไหวคุณล็อกดาวน์แล้วคุณ ชดเชยประชาชนได้ไหมล่ะ ถ้าคุณชดเชยไม่ได้อะ แล้วคุณจะให้ประชาชนเอาอะไรกิน ทุกคนต้องกินต้องใช้ ค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าหอ ค่าเน็ต ส่งกลับบ้านเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ส่งต่างจังหวัด ค่าเทอมลูกทุกคนต้องมี fixed cost หรือค่าใช้จ่าย แต่ถ้าคุณ ประกาศนโยบายแล้วผลคือรายได้เขาหายไปทั้งเดือน แล้วคุณไม่ชดเชยเขาหรือชดเชยแต่เขาอยู่ไม่พอเนี่ย มันก็วนกลับมาที่เดิมอ่ะ เขาก็ทนรัฐบาลไม่ได้รัฐบาลก็ บอกว่าไอ้พวกนี้มันอย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆ มันก็วนกลับไปรอบเดิมอะครับ ผมก็เลยเสนอว่า อย่าล็อกดาวน์มันเอาละมันต้องมีนะอันนี้ผมพูดไปเรื่อยๆนะอีกสัก2นาทีนะฟังผมนิดนึงแล้วกันมีคอมเมนต์มาอ่ะเดี๋ยวดูมันต้องมีครับ มันต้องมีอัตราการติดเชื้อผมรู้ผมรับได้เพราะมันไม่ภายใน 2-3 วันหรอกให้ไปเลยครับ14วัน17วันมันต้องมีอยู่แล้ว ในหลักร้อยแหละ แต่มีแล้วก็ดี ดีในแง่ว่าเรารู้ไงครับว่าอ๋อคนนี้เขาไปตรวจแล้วไปตรวจ แล้วพบเชื้อก็ควบคุมได้สืบสวนสอบสวนโรคได้ขอโทษนะฮะ เดี๋ยวเช็ดก่อนนะฮะ คือเขาควบคุมสืบสวนสอบสวนโรคได้โรคนะฮะสระโอรอเรือคอควายโรคได้ ในทางสาธารณสุขทางการแพทย์เขาเก่งกว่าผมอยู่แล้วผมประชาชนธรรมดาผมรู้แค่นี้ว่า โควิดมันไม่ได้กลัวกฎหมายโควิดมันไม่ได้มากับแอลกอฮอล์โควิดมันไม่ได้ มาหลัง3 ทุ่ม ที่ห้างสรรพสินค้าจะปิด โควิดมันมากับความ ไม่สะอาด และความ ไม่ปรับตัว อยู่กับมันให้ได้ครับ อย่างร้านไหนคนแน่นๆผมก็ไม่เข้า พกสเปรย์ไปฉีดพื้นผิวสัมผัส กดชักโครกเสร็จก็รีบล้าง มืออะไรเงี้ยนะครับก็ยังทำได้ไม่ดีผมก็ยังทำได้ไม่ดีนะพูดตรงๆนะครับ กลัวไหมก็กลัวกลัวครับ ไปช่วยเขาเนี่ยเอาเงินออกไปนั่งกิน 3,000 ให้เขาอีกกลายเป็นทิปไป400เนี่ยถามว่ากลัวไหมก็กลัว แต่มัน มันจะทำยังไงอะถึงจะมีวัคซีนมาเนี่ยบริษัทวัคซีนเขาก็บอกมันไม่ได้แปลว่าคุณฉีดวัคซีนแล้วคุณจะไม่ติด 100% ก็ไม่ใช่ นั้นคุณก็ไล่ระดับความสำคัญ คนแก่คนป่วยคนมีโรคคนภูมิคุ้มกันอ่อนคนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง ก็พยายามอย่าให้เขาเสี่ยงแล้วก็ เมื่อไหร่มีวัคซีนมาก็ฉีดให้เขาก่อนบุคลากรทางการแพทย์ผู้ที่ต้องเสี่ยงในการรับเชื้อนะครับ เชื้อโควิดขอโทษครับ ใช่ครับคนที่ออกนโยบายเขาไม่เดือดร้อนลองสิครับแหมคุณพนิตาเนี่ยเขียน คุณพนิตาสกุลลักษณ์นะฮะเขียนเนี่ยลองเลยฮะลองนะฮะ บอกว่าทุกคนต้องร่วมกัน ให้ข้าราชการลดเงินเดือนครึ่งเดือน จากเคยรับเดือนละแสนเอาเหลือ 50,000 ผมว่าคิดคนละแบบเลยนะ เขาก็มี fixed cost ต้องเลี้ยงภรรยาเท่าไหร่มีลูกกี่คนต้องส่งลูกเท่าไหร่ค่าเทอมลูกเท่าไหร่ค่าเรียนพิเศษลูกเท่าไหร่ค่าว่ายน้ำค่าตีแบดตีเทนนิสเท่าไหร่ ถูกไหมฮะ เนี่ยฮะ นี่วันแรกนะที่ร้านเงียบอย่างป่าช้าถนนไม่มีรถวิ่งเลยนะครับอันนี้ร้านกลางนาปลาเผาแถว ลาดกระบังตรงข้ามสนามบินสุวรรณภูมิ พี่ไทยปริยานันท์สาชิตอันนี้รู้จักกัน นะครับ ใช่ครับสวัสดีปีใหม่จารย์ใช้ค่ะที่เดลาแวร์เขาให้อาหารเปิดแต่ให้แขกเข้าได้ไม่เต็มที่คนที่กลัวเขาก็สั่งกลับบ้านเอาค่ะใช่ครับใช่ครับ ก็ ต้อง ลด นะครับแต่ต้องพยายามไม่ปิด ต้องลด seating capacity อันนี้ผมพูดเป็นภาษาอังกฤษทับศัพท์ seating capacity คือศักยภาพในการ ให้บริการที่นั่งในร้านลงนะฮะอันนี้ผมเห็นด้วย ต้องให้มันห่างกันมากขึ้น ขอให้ลูกค้าเข้าใจ มีคิว นะครับไอ้เรื่องเหล่านี้ มันเป็นเรื่อง micro detail management มาก รัฐไทยทำไม่ได้เจ้าที่ไทยทำไม่ได้เจ้าที่กรมอนามัยเจ้าที่สาธารณสุขเจ้าที่เขตทำไม่ได้ ถ้าร้าน ไม่เห็นความสำคัญแล้วไม่ทำ อันนี้ไม่โทษสบคไม่โทษข้าราชการไม่โทษเจ้าที่รัฐ ลูกค้าก็ช่วย ร้านก็ต้องช่วย นะครับ แล้วก็ เจ้าที่รัฐข้าราชการเนี่ยต้องรับฟัง ถ้าเขาบอก พี่คะอย่างนี้ร้านอยู่ไม่ได้ ต้องฟังเขาเพราะถ้าเขาอยู่ไม่ได้เขาไม่มีเงินภาษีไม่มีเงินภาษีเขาก็ไม่มีเงินไปจ่ายเงินเดือนภาษีให้คุณ สั้นๆ ง่ายๆแค่นี้นะครับ อ๋อโอเคครับก็ประดิษฐ์คำกันเข้าไปนะฮะ ละก็ วันนี้ก็มาไลฟ์นะครับ ในส่วนของร้าน Hongmin กาญจนาภิเษก ไปแล้วครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม นะฮะวันนี้รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วล่ะที่มา ไลฟ์ให้ฟังนะครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนหลอดไฟก่อน ซื้อหลอดไฟมาแล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ